ขาดนะมันหาย ใช่หายแล้วมันขาด แล้วก็รถเดินเบาไม่นิ่งนะ มันชอบซึมออกตรงนี้ไม่งั้นก็จะเป็นคราบน้ำมันเครื่องที่ผมทาก็ได้นะ ก็ไม่รู้ นี่ครับสีของเทียนก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ กราบสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ อยู่กับผมนะครับจะโยเรตติ้งนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมา หันนะครับ คาบูนะครับ แรกก็จะมาหันมาทางนี้นะครับ ใส่แป้นหมุนนะครับ ใส่แป้นหมุน แต่ว่าซีลตรงนี้นะครับ โอริงตรงนี้ขาดนะครับมันหาย ใช่หายแล้วมันขาด ก็รถเดินเบาไม่นิ่งนะครับ รถเดินเบาไม่นิ่ง แต่ผมก็มาเปลี่ยนเราจะให้ดูอะไรอะ เป็นนึง จะให้ดู อันนี้เป็นหัวเทียนครับ สีหัวเทียน ดำ ดูนะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูประเก็นนะครับ มันชอบซึมออกตรงนี้นะไม่รู้จะเป็นอะไรนะเดี๋ยวให้ดู ขอวิธีแก้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ชอบซึมออกตรงนี้ไม่งั้นก็จะเป็นคราบน้ำมันเครื่องที่ผมทาก็ได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองดู พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวให้ดูประเก็น นี่ครับ ประเก็นคอรีดมันขาดเลยนะ รอยกาวยังอยู่เลยนะครับ อันนี้ผมเอาประเก็นตัด เอานะครับ ประเก็น ตัดทำประเก็นเอานะครับ ก็หันมาแล้วนะครับ มันหนูก็เป็น110 38นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน เราต้องหาอะไรมาบังด้วยนะ จะทำแบบนี้ เดี๋ยวขับไป ฝุ่นเยอะนะ ทีนี้ ก็ ไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ นี่ก็ฝนก็รินนะครับ ฝนก็ตกนะครับริน ฝนปล่อยๆนะครับ นี่นะก็ TSJ ครับนี่คอ28นะครับเสร็จคอแล้วไปเชื่อมมาใหม่นะคอ เอาคอ110ไปเชื่อมมาครับ รอยเชื่อมก็ประมาณนี้นะเป็นเชื่อมทูบเอานะครับไม่ใช่เชื่อมแล้วก็ ตัวประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะติดเครื่องให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะนิ่งหรือเปล่านะติดครั้งแรกนะเนี่ย หันแล้วนะ เอาของฉันออกมาขัดนะครับแป๊บนึงเมื่อกี้นี้ออกมาขัด มันเป็น มีไฟด้วยนะนี่ นะครับยกหรือเปล่าครับ นั่นก็เป็น ของ เครื่องมือนะครับ ว่าจะ นั่นก็เป็นเบาะนะครับใช่นะ ซ้ายซ้ายไม่ใช่ซ้าย อยู่ข้างใต้นะครับเบาะ เทปปานอนครับ วัยรุ่นทุนน้อย ก็จะหา ไม่ใช่หาครับ พูดไปเรื่อยอีกแล้วนะ มาหันสากกระบุเฉยๆครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราจะให้ฟังเสียงนะครับ เราจะให้ฟังเสียงนะครับขอ ปรับจูนนิดนึง ก่อนนะ ขอจูนนิดนึงครับ ขอจูนก่อนนิดนึง เพราะว่าผมจูนบางเกินไปนะครับ รถมันจะเดินเบา เกินไป รู้สึกว่าเสียงท่อดังมากเลยนะครับไม่กล้าสตาร์ทเลย เราจะสตาร์ทให้ฟังสักนิดนะครับ ประมาณสัก นิดนึงเอานิดนึงก็พอ นิดเดียวนะ ข้างบ้านจะด่าครับเขาเลี้ยงลูกนะข้างบ้าน กลัวเขาด่ามากเลย ดับของมันเองนะครับมันไม่ดับ ดับของมันเองนะ ดูสีของเทนใหม่อีกทีนึงนะ สตาร์ทจะมี คราบเขม่าหรือเปล่านะครับ เสียงดัง ดูนะครับ กล้องมันโฟกัสดีแล้ว ใช่ไหม นี่ครับสีของเทียนก็จะประมาณนี้ เท่านี้พอนะครับวันนี้ ก็มีคลิปจะลงนะครับไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ ก็ฝนตกด้วยนะครับ ไม่มีที่ถ่ายคลิปเลยครับไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ จะให้ทำคลิปอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เยอะแยะนะครับ แต่ไม่ทำนะครับไม่มีคลิปจะทำ ท่อก็จะทำสีใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าก็จะ พาขับรถเล่นนะครับไม่รู้ว่าจะ ต้องดูอาการฝนก่อนนะครับ สภาพอากาศก่อนนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับในคลิปนี้นะครับ ก็ขันหัวเทียนนะครับทำรถไปเรื่อยครับ วัด